สวัสดีค่ะ ชื่อพิมน้อยนะคะภัควดีสมพงศ์ค่ะ จากคณะรัฐศาสตร์ค่ะ ชั้นปีที่สองแล้วค่ะ เหตุผลที่ทำไมถึงอยากมาสมัครค่าย Young Blood นะคะ ก็เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าไปเปิดเฟซดู แล้วก็เจอว่าเออมันมีค่าย Young Blood ขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็เห็นแบบรูปเพจเห็นการทำงานของพี่เนี่ยคือรู้เลยว่าเป็นค่ายที่ต้องการที่จะสร้างนักกิจกรรมรุ่นใหม่ขึ้นมาจริง ๆ ก็เลยสนใจที่จะสมัคร เพื่อที่จะมาเรียนรู้ว่าเออค่ายนี้พี่ทำงานเป็นยังไงนะ แล้วก็สุดท้ายก็ได้พบจริงๆค่ะว่ามีมิตรภาพที่ดีสำหรับพี่น้องมากเลยค่ะ
ครับพี่ชื่อนายพงศกรทักษิณเวทรัพย์ตอนนี้เรียนอยู่ที่ บี อี ชั้นปีที่สองครับ พี่เคยมาค่าย Young Blood ตอน Young Blood สีก็คือปีที่แล้ว พี่ว่าเป็นค่ายที่น่าประทับใจมากแล้วก็สนุกมากได้เจอเพื่อนๆหลายคณะแล้วก็ยังให้พี่ได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างด้วยครับในมหาลัยนี้สมัครมาค่าย Young Blood เพราะว่า ตอนแรกเลยคือเข้ามหาลัยยังไม่ค่อยรู้จักใครผมอยากจะรู้จักเพื่อนหลายๆคณะไม่ใช่ว่าจะรู้จักแค่ในคณะเดียวกันแล้วก็คิดว่าค่ายนี้จะช่วย สอนเราให้ เรารู้จักการปรับตัวในมหาลัยทำกิจกรรมในมหาลัยต้องทำยังไง แล้วก็ทำยังไงให้ไม่กระทบกับการเรียนครับ
ค่ะก็ที่อยากจะฝากบอกถึงน้องๆค่าย Young Blood นะคะ ก็ค่าย Young Blood เนี่ยไม่ใช่ค่ายที่เปิดเฉพาะนักกิจกรรมเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำกิจกรรมมาก่อนเนี่ยเราก็สามารถมาจอยกันได้นะคะ เพราะว่าค่าย Young Blood เป็นค่ายที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนค่ะ ก็เชิญชวนมาเจอกันนะคะในค่าย Young Blood ครั้งที่สี่ค่ะ